สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทดลองซื้อนักเตะนอนยู ให้มาเล่นในลีกอังกฤษได้ แต่ครั้งนี้ผมจะทดลองใน Championship Manager ภาค 1999-2000 ครับ ซึ่งเทคนิคปี 2001-2002 ที่ใช้ได้ผลก็คือ ยื่นสัญญาเดือน 5 แล้วก็ตกลงดีลทุกอย่างในเดือน 6 นะฮะ ผมจะใช้เทคนิคนั้นมาลองกับภาค 99-2000 ดู ผม shortlist ไว้ละหลายตัวเลย แต่ต้องทำการยื่นซื้อก่อน ผมใช้แมนยูเป็น ทีมทดลองเพราะว่า ค่อนข้างรวย แต่รวย รวยจริงแต่ว่ามี 17 ล้าน เอาไปสัก ตอนนี้ 25 เดือน 5 แล้วนะฮะ จะทันไหม เพราะว่าพวกนี้ต้อง เสนอ ราคาเข้าไปก่อน ก็พยายามจะเสนอราคาด้วยแบบ ว้าวๆหน่อยจะได้ ต้นสังกัดจะได้ตอบตกลง เร็วๆ2 ล้านตัวนี้ค่อนข้างแพง ไป 5 ล้าน ล้าน 6เอาไป 5 ล้าน 300,000ไป2เนี่ยฮะ เมื่อกี้ลืมสังเกต ยื่นเสนอราคาเนี่ย เวลากด offer ปุ๊บ มันจะมีข่าว ขั้นกลางไว้ก่อน คือบอกว่านักเตะตัวนี้จะไม่สามารถย้ายทีมได้จนกว่าจะถึงวันที่ 30 เมษายน 30 เดือน 5 ไม่ใช่เมษายน 30 เดือน 5 ก็คือพฤษภาคม ก็คืออีก 5 วันข้างหน้า เท่ากับว่าตลาดซื้อขายนักเตะภาคนี้น่าจะ เปิดวันที่ 30 เดือน 5 ประมาณนั้นครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรี อ่ะ มาตัวฟรี อ่ะ อย่างนี้ไปเลยจะได้ ง่ายๆหน่อย ให้ค่าเหนื่อย 16,000 โอเค ไปครับ รอข่าว ไป ขายมั่วๆไปเลย คาร์ลอส ดุงกา อินเตอร์เนชั่นแนล ตกลงขาย ก็น่าจะต้องตัวสำคัญแหละถึงแม้จะแก่แล้ว โอเค 18,000 ดุงก้าดูสัญชาติสิ บราซิลไม่มีสัญชาติที่2โอเคถึงแม้จะไปเล่นใน ลีก อิตาลีมาหลายปีแต่ก็ไม่ได้สัญชาติอิตาลี มีแวะไป เยอรมันสตุตการ์ด ไปญี่ปุ่นจูบิโลอิวาตะ นะกลับมาบ้านเกิดโอเค ไปต่อ มีสัญชาติที่2ไหมลืมเช็คโอเคไม่มีครับไปต่อ เอาซัก important ไปเลยก็ได้ 18,000โอเค ตัวนี้ ไม่มีสัญชาติที่2 backup เป็น rotation 10,000จัดไป ตัวนี้ยื่นไป 2.5 ล้านโอเคชาวอาร์เจนตินา rotation มา โอเค ตัวนี้ตกลงไว้ เอลิเวลตัน สมัยนั้นผมก็จำไม่ได้หรอกว่าตัวนี้คือใคร ติดทีมชาติไป19นัด ไม่เคยออกมาค้าแข้ง จากบ้านเกิดเลย เนี่ย ตัวนี้ตกลงสัญญาในวันที่28ผมจะทำการกด delay 1ครั้ง โอเคกด delay ไปแล้ว จะขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง ตัวนี้จะเป็น ตัว offer เดือน5แล้วก็ กด delay 1ครั้งละกัน โอเค ตัวนี้จะใช้ชื่อว่า offer เดือน5นะฮะเดือน5แล้วกด delay 1ครั้ง จะทดลองหลายๆอย่างเหมือนภาค 2001 2002 ที่เคยทดลองไปในคลิปก่อน ลองย้อนดูได้ครับ ตัวอาร์ม ไม่ขาย วันที่28แล้วเอาไงดี อ่ะเพิ่มเงินสักหน่อย กี่มันเท่าไหร่นะ 1.3 ล้านไม่ขาย เอาไป 2.5 ล้าน ตัวนี้ ตกลงวันที่ 28 ตัวนี้ขอทดลองเป็น delay 2 ครั้ง ปุ๊บกด delay ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อ คือเป็นตัว offer เดือน 5กด delay 2 ครั้งแล้วกัน โอเค offer เดือน 5 delay 2 ครั้ง จัดไป เข้าสู่วันที่ 29 ตกลงใหม่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ชาวอาร์เจน ตัวนี้ ข่าวมันบอกว่าจะย้ายได้วันที่ 30 เท่ากับว่าวันพรุ่งนี้ย้ายมาได้ แต่ผมจะขอทดลอง กด yes เลยแล้วกัน ตัวนี้ ขอเปลี่ยนชื่อก่อน offer เดือน 5 กด yes เดือน 5 โอเค offer เดือน 5 no delay แล้วก็ yes เดือน 5 โอเค ตัวนี้ขออนุญาตกด yes ลองดูครับ ว่าจะติด work permit ไหมป้าพรุ่งนี้เจอกัน มาอีกตัว ตัวนี้ชาวเปรูเวียน จะทดลองอะไรดีล่ะ ทดลอง เย็ดก็ไปแล้วนี่ เอาไงดี เดี๋ยว ตอนนี้ทดลองไป Offer เดือน 5 no delay กด yes ไปแล้ว offer เดือน 5 delay ไป 1 ครั้ง รอกดอีกครั้งหนึ่ง offer เดือน 5 delay ไป 1 ครั้ง รอกด yes จะทดลองอันไหนดีล่ะ ตื้นๆนึกไม่ออก หรือว่า cancel ไปก่อน แล้วค่อยไป offer เดือน 6 ทดลอง offer เดือน 6 ดู โอเค เอาใหม่มา เดี๋ยวไป offer เดือน 6 เอา ขอตั้งชื่อเพิ่มก่อน เป็นตัว offer เดือน 6 แล้ว แล้วคลิก yes เลย ในเดือน 6 เลย มา โดยให้ค่าเหนื่อย ต่ำ ไม่พอ ชื่อไม่พอ offer เดือน 6 คลิก yes ย่อหน่อย ชื่อจะได้พอ ให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่า 35,000 อ้าว ค่าเหนื่อยต่ำกว่า 35,000 โอเค offer เดือน 6 คลิก yes U นี่ย่อมาจาก under 35,000 โอเค เดี๋ยวเดือน 6 เจอกันครับ ดุงก้า ดุงก้า เอาไงเดีย เดี๋ยวไปทดลอง คลิก yes ก็ทดลองไปแล้ว delay ก็ทดลองไปแล้ว แล้วก็ delay 2 ครั้งก็ทดลองรอ กด delay เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ไป offer เดือน 6 ดีกว่า ดุงก้า รอก่อนนะ no ก่อน โอเค ดุงก้า ขอตั้งชื่อเป็น offer เดือน 6ไม่ต้อง offer เดือน 6 แล้วก็ให้ค่าเหนื่อย 35,000 ให้ค่าเหนื่อย 35,000 โอเค ส่วนไอตัวนั้นขอเปลี่ยนชื่อนิดนึง ตัวนี้ขอเปลี่ยนชื่อเป็น ไม่ต้องคลิก yes เป็น เขียนว่าค่าเหนื่อยแล้วกัน ค่าเหนื่อย under โอเค ใช้ชื่อนี้แล้วกัน ส่วนตัวนี้ทดลองอะไรล่ะ ไม่น่ามีมะ ยกเลิกดีไหม ขอไล่เรียงนิดนึง ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก จะได้เรียงเรียงกัน โอเค offer เดือน 6 ค่าเหนื่อย 35,000 offer เดือน 6 ค่าเหนื่อยต่ำกว่า 35,000 offer เดือน 5 no delay กด yes เลย offer เดือน 5 delay 2 ครั้ง offer เดือน 5 delay ครั้งหนึ่ง หมดแล้ว ทดลองตัวนี้ไม่น่าจะมีความหมายแล้ว ยกเลิกไปเลย เอาออกจาก shortlist ไป ป้า30ข่าวมาว่าไง ข่าวมาว่า โอเค offer เดือน5กด yes เลยไม่ต้องกด delay ในเดือน5มาไม่ได้นะครับ โอเค เอกฉันท์นะครับ offer เดือน5กด yes เดือน5มาไม่ได้ครับ มติเอกฉันท์ ไปครับไปต่อเข้าสู่เดือน6โอ้โหพอปั๊บก็3เดือน6เลย ทำไมเกมมันรันไวจัง เสียเวลา เดือน6มาเดือน6ปึ๊บเอาใหม่ ยื่นซื้อใหม่ ยื่นซื้อไอเดือน6 2ตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ ไร้สังกัด เอาใหม่ ตัวนี้ให้ค่าเหนื่อย 35,000 โอเคให้ 38,000 เลยอะ หรือ 35,000 ดีอะ 35,000 เอ้ย โทษทีผมตั้งชื่อว่า under 35,000 นี่ก็ต้อง under 35,000 สิแป๊บหนึ่ง กราบขออภัย under 35,000 โอเค 16,000 จัดไป ส่วน อีกตัวหนึ่งล้อ <coughs> โอเคแอคเคปละตัวนี้ให้ค่าเหนื่อย 35,000 จัดซ้ำ เมาส์ก็เร็วเหลือเกิน นะ โอเค 35,000 ตัวนี้ให้ค่าเหนื่อย 35,000 นะครับ จัดไป Reject ไม่เอาเสียเวลา อ่ะมาแล้วตัว delay one time 1ครั้ง เข้าสู่เดือน6แล้วนะฮะ ตอนนั้นกด delay ในเดือน5ต่อไปจะกดคลิก yes จะมาได้ไหม กับค่าเหนื่อยที่ไม่ถึง 35,000 ปั๊บ กด continue game ปั๊บ แล้วก็ ปั๊บมาได้ครับ เนี่ยค่าเหนื่อย 18,750 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ชาวบราซิเลียน โอเคมาได้ครับผมสูตรนี้ทำได้ครับ สูตร offer เดือน 5 แล้วกด delay 1ครั้งให้ข่าวมาเลื่อนมาเดือน 6 ทำได้ครับผมทำได้เหมือนกับ ภาค 2001-2002 เลย โอเค การันตีครับผม ต่อไป โอ้โหได้เงินเยอะเหมือนกันนี่41 ล้าน โอ้โหได้เยอะแต่บอร์ดไม่แบ่งมาให้ใช้เลยดูสิครับอยู่ใน balance แต่เงินที่สามารถใช้ซื้อนักเตะได้คือ11 ล้าน 11 ล้านนี่หมายถึง ค่าตัวสูงสุดที่ยื่นให้กับนักเตะได้ แหม โอเคไม่เป็นไร มันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่เราจะทดลอง ตัวนี้มาแล้วครับตัวoffer เดือน 5 delay 2ครั้ง เมื่อกี้กด delay ไปกันแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมจะลองกด delay 2ครั้งนะครับลองดูนะครับ ปั๊บ นี่ครับไม่ต้องกด continue เกมข้ามวันเลยครับข่าวมาเลยว่า offer เดือน 5 delay 2ครั้งเนี่ย transfer cancel เท่ากับว่าภาค 99 2000 ห้ามกด delay 2ครั้งเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆ หากกด cancel ครั้งที่2เอ้ย โทษทีหากกด delay ครั้งที่2ดีลทุกอย่างจะ cancel ทันที โอเคการันตีครับสูตรนี้ ต่อไปเหลือ two time จบไปแล้วเอาชื่อออกไป click yes จบไปแล้วเอาชื่อออกไป เหลือ offer เดือน 6โอเคครับผมมาอีก2ตัวสุดท้ายทดลอง เดี๋ยวขอดูนิดนึง ปี 99 ไอมา Wonder Kid ปีนี้ Wonder Kid ภาคนี้ สุดจัด ปามาซื้อไป10 ล้าน มาแล้วฮะ offer เดือน 6 ให้ค่าเหนื่อย 35,000 นะครับ มีการ delay เพื่อตรวจสอบ เอกสารต่างๆว่า นักเตะตัวนี้สามารถ ย้ายเข้ามาทำงานในสหราชอาณาจักรได้ไหมเนี่ย few day ก็น่าจะ ผมตีไปเลยวันนี้วันที่ 5 เดือน 6 ผมตีไปปลายเดือน 6 หรือไม่ก็ต้นเดือน 7 โอเคมาเจอกันครับ รอครับผม Offer เดือน 6 ให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่า 35,000 เหมือนกันครับ เลื่อนเหมือนกันครับ เพื่อตรวจสอบเอกสารต่างๆ โอเค รอครับผม โอเค รีบกดเลย มีบอลยุโรปขั้นกลาง ไอ้ขั้นระหว่างทดลองนิดหน่อย อย่าไปใส่ใจ รอข่าวอย่างเดียว เห็นลายเสื้อทีมชาติในยุค 99-2000 นี่ มันดูคลาสสิกดีจังเลย เกมอัปเดตนิดหน่อย วันที่ 20 เดือน 6 แล้วนะครับ ข่าวมาหรือยัง ป๊าบป๊าบป๊าบ ยังไม่มี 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 ข่าวยังไม่มา โอเค ยังไม่มา ยังไม่มา บอลยูโรยังแข่งอยู่ อ่ะ มาแล้วนะครับข่าว ข่าวตัวนี้มาก่อนครับ วันที่ 26 ตอนนั้นวันที่เท่าไหร่ล่ะผมก็ลืม ก็ few day ก็ตีไป 3 อาทิตย์แหละ 21 วัน นี่ฮะ ตัวนี้ offer เดือน 6 นะฮะ ให้ค่าเหนื่อยต่ำกว่านะฮะ ต่ำกว่า 35,000 มาไม่ได้นะครับ มาไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ มาไม่ได้ การันตีครับผม โอเค เหลือตัวสุดท้าย ที่ค่าเหนื่อย 35,000 จะมาได้ไหม ค่าเหนื่อย 35,000 ก็มาไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ offer เดือน 6 ให้ค่าเหนื่อย 35,000 ครับ ให้ค่าเหนื่อย 35,000 มาไม่ได้ครับ ไม่เหมือนภาค 2001 2002 2001 2002 ให้ค่าเหนื่อย 35,000 มาได้ครับ ไม่ว่าเราจะเซ็นสัญญาในเดือนไหนก็ตาม 12 เดือนเซ็นได้ทุกเดือนทุกวันเลย 365 วัน เพียงแค่ให้ค่าเหนื่อย 35,000 ครับ จะผ่าน แต่ภาค 99 2000 ไม่ผ่านนะครับผม การันตีครับ โอเค จบไปแล้วกับการทดลองซื้อนักเตะ non EU มาเล่นในลีกอังกฤษ ด้วยการทดลองเทคนิค 5 เทคนิคก็คือ Offer เดือน 6 2 ตัวแล้วก็ให้ค่าเหนื่อย 35,000 กับค่าเหนื่อยต่ำกว่า 35,000 ผ่านไปแล้วก็ Offer เดือน 5 3 ตัว กดคลิก yes 1 ตัว กด delay 1 ตัว กด delay 2 ตัวเอ้ยกด delay 2 ครั้ง 1 ตัว ครับผม 5 ตัว ประสบความสำเร็จตามสูตรของภาค 2001 2002 เกือบทุกตัวครับ แต่สูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ค่าเหนื่อย 35,000 ใช้ไม่ได้ โอเคครับผม การันตีทุกอย่างครับผม ใครเล่นภาค 99 2000 ลองไปทำดูครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ